ต่อไปจะเป็นเรื่องของ Common Collector ซึ่งจริงๆแล้ว Common Collector เนี่ยจะมีชื่อเรียกอีกชื่อหนึ่งว่า Emitter Follower เพราะว่าค่ากระแสค่าที่วัดขาออกอ่ะมันขึ้นอยู่กับ emitter นั่นเองก็เลยเรียกว่า emitter follower นะครับดูที่แรงจ่ายแรงจ่ายเข้าที่ขาเดี๋ยววาดขาก่อนมี base มี collector แล้วก็ emitter สัญญาณเข้า กระสานสัญญาณเข้าขา base สัญญาณออกออกทางขาก็คือออกจะดูวิธีที่ VO นะครับ ออกจะดูที่ VO เข้าจะดูที่ VS โอเคป่ะ สัญญาณเข้าที่ base สัญญาณออกที่ emitter สิ่งที่ไม่มีคือ collector ก็จะเรียกเป็น Common Collector นั่นเองนะครับ โจทย์ก็กำหนดค่าเบื้องต้นที่เอาไปใช้คำนวณเป็นที่เรียบร้อย โจทย์ให้หาเหมือนเดิมนะครับทำยังไงก็ เริ่มจากอย่างแรกก็คือวิเคราะห์ ไฟตรงก่อน วิเคราะห์ไฟตรงก็มีตัวต้านทานไอ้โทษตัวเก็บประจุฝั่งซ้ายฝั่งขวาตัดออก ก็จะเหลือแค่วงจรตรงนี้ นะครับ ก็ 12 โวลต์ตรงนี้คือ VCC เนาะ ก็จะได้ว่าตรงเนี้ย นะ สังเกตว่าบริเวณโจทย์ข้อนี้ บริเวณที่ขา C มันไม่มีตัวต้านทาน บริเวณที่ขา C มันไม่มีตัวต้านทานนะครับ ก็แปลว่าตอนแรกอ่ะ ก็คือ VCC เท่ากับ VC บวกด้วย VCE บวกด้วย VE VC ก็คือ ICRC บวก VCE บวก IERE เราไม่จำเป็นต้องรู้ IC แต่ตัวที่ขา C มันไม่มีตัวต้านทานพอมันไม่มีตัวต้านทาน ก็ถือว่าตรงนี้เป็นศูนย์ ก็จะเหลือแค่ก้อนนี้ ก็จะได้ว่า VCC จะมีค่าเป็น VCE บวกด้วย IERE ก็ VCE คือ 8.5 โจทย์กำหนดก็เอามาแทนค่า RE รู้คือ 560 ก็จะเหลือตัวแปรแค่ IE ตรงนี้แก้สมการ ก็จะสามารถหาค่า IE ได้ นะครับ พอหาค่า IE ได้ ก็มีความสัมพันธ์ของ IC กับ IE มีความสัมพันธ์เกี่ยวข้องโดยเบต้า ก็คือสมการตามนี้ เราสามารถหาค่า เรารู้ค่า IE เราสามารถหา IB ได้จากอันนี้ ตอนแรกก็คือ IE เท่ากับ1บวกเบต้า IB ย้ายข้างสมการก็จะได้ IB เท่ากับ IE ส่วนด้วย1บวกเบต้า เบต้าคือ150บวก1เป็น151ก็เอาค่าโทษนะครับ ก็เอาค่า IE ตรงนี้แทนเข้าไป แล้วก็หารด้วย1บวกเบต้า ก็ได้ค่าตามนี้ และก็ IC เท่ากับเบต้า IB เรารู้ค่า IB ก็แทนค่าเข้าไป เรารู้ค่าเบต้าก็แทนค่าเข้าไป เราก็สามารถหาค่า IC ได้นั่นเอง เสร็จปุ๊บเราก็สามารถหาค่าของ GM แล้วก็ R pi ได้ครับ ค่าของ GM คือ IC ส่วนด้วย VT IC คือค่านี้แทนเข้าไป แล้วก็ VC คือ 26 มิลลิโวลต์กดเครื่องคิดเลขคำนวณได้ค่าตามนี้ แล้วก็ R pi เท่ากับเบต้าส่วน GM นะครับ ก็จะได้ว่าแทนค่าเบต้าแทนค่า GM หารกันขนเครื่องได้ค่าตามนี้เลย อันนี้คือค่าจากการวิเคราะห์ไฟตรง ส่วนค่าจากการวิเคราะห์ไฟสลับนะครับ คือ part ต่อไป ก็คือเป็น part ที่ใช้วิเคราะห์ไฟสลับนะครับ ก็คือเราต้องเขียนวงจรสมมูลไฟสลับก่อน โดยพิจารณาจากตัววงจรนี้ เริ่มจากที่มี VS VS ไหลก็จะมี RS นะครับ เวลาวาดวงจรก็จะมี VS แล้วก็ต่อด้วย RS พอต่อด้วย RS เสร็จเจอทางแยกมี R1 กับ R2 ก็ถือว่าเป็น R1 กับ R2 ที่เอามาขนานกันนั่นเองครับ ก็คือเป็น R1 R2 ขนานกันตรงนี้นะครับ แล้วก็ผ่านขาเบส พอผ่านขาเบสแล้วก็จะมีตัววงจรภายในของตัว BJT ซึ่งตัววงจรภายในคือตัวนี้นั่นเอง ก็จะมี R pi กับ GM V pi นะครับ จะมี R pi กับ GM V pi แล้วเราให้ขา E อยู่ข้างล่าง ขา E มันจะมี RE ต่ออยู่ นอกจากนี้นอกจาก RE ต่อที่ขา E แล้ว มันมี RL ต่อด้วย ซึ่งมันก็ต่อขนานกัน เวลาวาด อันนี้จะบอกว่า เราจะดูถ้าเราดูตำราเวลาวาดอีตัววงจรสมมูลไฟสลับ มันจริงๆแล้วอ่ะ มันวาดได้หลายแบบ แต่ที่วาดแบบนี้ เพราะผมถนัดแบบนี้ก็ตามนั้นนะครับ ถ้าเราดูตามเทคเราอาจจะมีตัวแหล่งจ่ายแบบชี้ไปทางนี้มั่งอะไรประมาณนี้นะครับ ก็คือมันเขียนได้หลายแบบนะครับ แต่วิธีที่เรานำเสนอขอนำเสนอแบบนี้นั่นเอง ก็บริเวณที่ขา E ขา E ก่อนต่อลงกาวก็จะมี RE และก็ RL นั่นเองครับ บริเวณที่ขา E ตรงนี้ก็จะมี RE และก็ขา L ต่อ ส่วนบริเวณ C C ไปกาวเลยนะครับ C ไปกาวเลย ก็คือลากเส้นเปล่าลงไปได้เลยนะครับ ไม่มีตัวต้านทานบริเวณ C สัญญาณเข้าคือตรงนี้ก็คือคอม R1 กับ R2 สัญญาณเข้าคือ VI คือวัดตรงนี้ ส่วนสัญญาณออกมันคอม RL กับ RE เวลาว่าสัญญาณออกก็จะครอบคลุมแค่บริเวณตรงนี้แค่นั้นเองนะครับ ส่วนนี้คือเราวาดมาเพิ่มก็คือ V pi V pi คือ V ที่คอม R pi แล้วก็ VE คือ V ที่คอม RE จริงๆแล้วมันก็ต้องคอม RL ด้วยนะครับ เพราะว่าตรงเนี้ยมันคือจุดเดียวกัน อันนี้นะ คือเนื่องจากมันเป็นประเภท Common Collector นะ เวลาสูตรคำนวณนะ มันก็จะมีหลายแบบ Common Collector ก็จะมีสูตรที่ใช้คำนวณของ Common Collector โดยเฉพาะ ซึ่งในการหาค่า R ไม่ว่าจะเป็น RI กับ RO นะ คือมันก็จะมีสูตรที่มีความซับซ้อน ซึ่งที่มาของสูตรสามารถดูได้ในคลิปใน part ของเลคเชอร์ได้ ส่วนโจทย์ตรงนี้คือเราเอาสูตรที่ derive จากในเลคเชอร์มาใช้ทันทีเลยนะครับ ก็คือเริ่มแรกนะ ก็คือสูตรที่ได้นะ จากเลคเชอร์ก็คือ RI RI ก็คือ R2 R1 แล้วก็ IB ขนานกัน ส่วนค่าของ RO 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 คือค่าของ RE คือ R ตรงนี้ ขนานกับ R1 R2 RS บวกด้วย R pi ส่วนด้วย1บวกเบต้า ที่มาสูตรนี้ขอไม่พูดไปดูในคลิปเลคเชอร์นะครับ ก็ขอเริ่มจาก RO ก่อน สูตรตรงนี้ไปดูที่มาจากในคลิปเลคเชอร์ แล้วจะได้ผลลัพธ์สูตรนี้มา ซึ่งค่า R ทุกอย่างตรงนี้สามารถแทนค่าได้เลย RE แทนด้วย 560 R1 R2 RS เรารู้แล้ว ก็แทนค่าเข้าไป R pi R pi คือค่าตรงนี้ที่คำนวณจาก DC ได้ 628.14 เราก็แทน R pi ด้วย 628.14 แล้วก็แทนด้วย1บวกเบต้า เราก็จะได้ว่า E 3อันนี้ขนานกันนะ กดเครื่องคิดเลขคำนวณสูตรต่อวงจรขนานได้ค่าตามนี้ อันนี้นะครับ แล้วก็ก้อนเนี้ย บวกกันหารกันได้ค่าตามนี้ อันนี้ก็ขนานกับ 560 กดเครื่องคิดเลขได้ผลลัพธ์ตามนี้ ส่วนค่าของ RI RI คือ R2 R1 และก็ RIB ขนานกัน แต่ประเด็นสำคัญก็คือว่าเรายังไม่รู้ค่า RIB RIB ไม่ใช่ R2 อันนี้บวกกันนะ RIB มันมีสูตรนั่นเอง สูตรของ RIB ก็คือ VIB ส่วนด้วย IB นั่นเองครับ เราจะถือว่า VIB คือ V ตรงนี้ V ที่คร่อมบริเวณตรงนี้คือ VIB โอเคไหม อาจจะดูแบบ ก็คือ VIB คือ V บริเวณนี้นะครับ VIB คือ V บริเวณนี้ ซึ่ง VIB อะครับ มันคือ V สองอันรวมกัน นั่นก็คือ V pi นั่นก็คือ V pi และก็ VE บวกกันนะครับ ขออนุญาตลบตรงนี้นะ เพราะว่า มันดูงง แต่ก็ถือว่า V สองอันเนี้ยบวกกัน ก็คือ V IB นั่นเอง โอเคไหม ซึ่งบริเวณ R pi มันคือกระแสไหล คือกระแสทางเบส ก็แปลว่า V pi คือ R pi คูณด้วย IB แล้วก็บริเวณ VE กระแสไหลตรงนี้ กระแสไหลตรงนี้คือ IE นะครับ ซึ่งกระแสไหลตรงนี้คือ IE แต่บริเวณที่ emitter กระแสมันก็จะไหล 2 อัน เพราะมันคือ RE ขนานกับ RL ก็แปลว่า VE คือ IE คูณด้วย RE ขนาน RL แล้วเราก็แทนว่า IE ตรงนี้คือ 1 บวกเบต้าคูณด้วย IB นั่นเอง อันนี้คือค่าของ VIB ที่หามาได้เรียบร้อยแล้ว พอได้ค่าของ VIB เป็นที่เรียบร้อยแล้ว อยากจะรู้ค่าของ RIB ก็คือก็แค่เอาสมการนี้มาหารด้วย IB พอเอาสมการนี้มาหารด้วย IB เป็นที่เรียบร้อย ก็จะเหลือค่าตามนี้ พอเหลือเป็นมันก็คือ R pi บวกด้วย1บวกเบต้า RE ขนาน RL ซึ่ง R pi เอามาจากไหน R pi เอามาจากค่าคำนวณจากไฟตรง คือ 628.14 แล้วก็1บวกเบต้า RE ขนาน RL คือ 560 ขนานกับ 1K นะครับคำนวณสูตรขนานกัน กดเครื่องคิดเลขก็ได้ผลลัพธ์ค่าของ RIB ตามนี้ เราก็เอา RIB ตรงเนี้ยมาแทนค่าในสูตรของ RI ได้นั่นเอง ก็เราก็รู้ค่า R1 รู้ค่า R2 ไปที่เรียบร้อยแล้ว ก็กดเครื่องคิดเลขก็ได้ค่า RI มีค่าตามนี้นั่นเองครับต่อมานะครับก็คือเป็นการคำนวณหาอัตราขยาย ก็เริ่มจาก AVI ก่อน AVI เท่ากับ VO ส่วนด้วย VI AVI เท่ากับ VO ส่วนด้วย VI ซึ่ง VO คือ V ที่คร่อมบริเวณนี้ก็คือคร่อมทั้ง RE คร่อมทั้ง RL ซึ่งขอบอกนิดนึงว่า VO กับ VE นั้นก็คือ V มันคือมันคร่อมโหนดเดียวกัน ก็คือคร่อมตรงนี้ คือ V ที่คร่อมตรงนี้ ก็แปลว่า VO กับ VE ก็คือมีค่าเดียวกัน แต่แค่แบบว่าเราแสดงให้เห็นตรงนี้จะได้เห็นว่ามันอยู่ในบริบทต่างกันก็คือ VO คือ V ที่ output ส่วน VE ก็คือ V ที่คร่อม RE นะครับ แต่จริงๆแล้วมันก็ต้องคร่อม RL ด้วยนะครับ เพราะว่ามันขนานกัน มันคือโหนดเดียวกัน เวลาวัดคร่อม มันก็ต้องคร่อมทั้งตัวต้านทานทั้งสองตัวนั่นเอง ก็ VO ก็คืออันเนี้ยเวลาในการหาก็คือ VO อ่ะ ก็ถือว่า V เท่ากับ IR V เท่ากับ IR ซึ่ง I ที่ไหลผ่านทั้ง RE ทั้ง RL ก็คือ IE นั่นเอง เราก็จะถือว่า VO ก็คือ IE คูณด้วย RE ขนาด RL ซึ่ง IE ก็คือแทนด้วย1บวกเบต้า IB แล้วก็ RE ขนาด RL ก็เอามาคูณด้วย อันนี้คือส่วนของ VO ส่วนของ VI ส่วนของ VI ก็จะเป็นตรงนี้ VI คือ V ที่คร่อมบริเวณนี้ ซึ่ง VI กับ VIB คืออันเดียวกันนะครับ โอเคไหม VI กับ VIB คืออันเดียวกันนะครับ อย่างงงแล้วกัน ก็ VI ตรงนี้ VI ก็คือ VIB แล้วก็ VO ก็คือ VE นะ ในวงจรนี้ คือเราเรียกได้หลายชื่อนะครับ VI สังเกตว่า VI ก็คือ V pi ก็คือ V ที่คร่อม R pi รวมกับ VE ก็คือ V ที่คร่อม RE เราก็ได้ความสัมพันธ์ว่า VI เท่ากับ V pi บวกด้วย VE นั่นเอง ตามนี้ โอเคไหม ในนี้เขียนเป็น VO VO กับ VE คืออันเดียวกันแหละ แล้ว V pi คืออะไร V pi คือ V ที่คร่อม R pi กระแสที่ไหลคือ IB นั่นเอง ก็แปลว่า V pi คือ IB R pi ก็คือ V pi V pi คือ IB R pi V ก็คือ V pi V pi คือ IB R pi ส่วน VE หรือ VO ก็คือ V ที่คร่อมตรงนี้ V เท่ากับ IR ก็จะเป็น IE ก็คือกระแสไหลตรงนี้เป็น IE คูณด้วย R R มีสองอัน คือ RE ขนาน RL เราก็สามารถเขียนได้เป็น IB IB R pi บวกด้วย IB คูณด้วย1บวกเบต้าเพราะว่าค่านี้คือค่าของ IE คูณด้วย RE ขนาน RL นะครับ ก็ค่านี้เนาะได้ค่าตามนี้คือค่าของ VI นะ ก็คือถ้าเราดูนะ ที่เรา derive ก็คือค่านี้ ค่านี้กับค่านี้คือค่าเดียวกันนั่นเองที่เราหามาได้ โอเคป่ะ แล้วเสร็จปุ๊บ สิ่งที่โจทย์ให้เราหาก็คือหาค่า AVI ซึ่ง AVI คือ VO ส่วน VI เราก็แทนค่าเลย แทน VO แทน VI เอามาหารกันปุ๊บ พอแทนค่าได้แล้วอ่ะ IB ก็จะตัดกันลดทอนเหลือเป็นสมการเนี้ย พอเหลือเป็นสมการเนี้ย สิ่งที่ ทำก็คือแทนค่าตอบได้เลย ก็คือ1บวกเบต้าเป็น151ส่วนไอ้นี้ อีนี่ RE ขนาด RL เนี่ย RE ขนาด RL ก็สามารถหาได้จาก560ขนานกับ 1K นั่นเอง ก็คือค่านี้ ส่วน R pi R pi หาจากวิเคราะห์ไฟตรงก็คือ 628.14 ก็แทน R pi เป็น 628.14 ได้ และอันนี้ก็1บวกเบต้า E ขนาด RL ก็สามารถแทนค่าได้เลยนะครับ กดเครื่องคิดเลขคำนวณนะครับปึ๊บปึ๊บ560ขนานกับ 1,000 ได้ค่าตามนี้ แล้วเราก็คำนวณออกมา ก็ได้ค่าอัตราขยาย AVI คือค่าตามนี้นั่นเองครับ แต่ไม่จบนะ ยังมี AVS AVS หาอย่างไร ก็คือตอนนี้เราได้ AV ส่วนด้วยก็คือเราได้ AVI แล้ว ความสัมพันธ์ของ VS นะครับ ก็คือใช้หลักการ ในเรื่องของ กฎการแบ่งแรงดันนะครับ ความสัมพันธ์ก็คือ เราสังเกตว่ามี R 3 ตัวขนานกันคือ R 2 R 1 และก็ RIB ก็จะได้ว่า ความสัมพันธ์ของกฎการแบ่งกระแสคือ VI จะมีค่าเท่ากับ R 3 ตัวขนานกัน หารด้วย R 3 ตัวขนานกัน บวกด้วย RS คือ R ตรงนี้ แล้วก็คูณด้วย VS แล้วเราก็ย้ายข้างปุ๊บ ย้ายข้างสมการปุ๊บ ก็ได้ค่า VS เท่ากับก้อนนี้คูณด้วย VI นั่นเอง เราเอาก้อนนี้ ไปแทนในนี้ ก็จะได้ผลลัพธ์ตามนี้ ตรงนี้ก็เป็น VO ส่วนด้วย VI นะครับ ส่วนก้อนนี้ ทำการกลับเศษส่วนปุ๊บ ก็ได้ผลลัพธ์ด้านขวาตรงนี้ ซึ่งตัว VO ส่วนด้วย VI เอามาจากข้อข้างบน ก็คืออันนี้ ตรงนี้คือ VO ส่วนด้วย VI โอเคป่ะ แล้วก็ค่า R ที่ขนานกัน จากข้อที่แล้วจากข้างบนตรงนี้ เราสามารถหาค่า VO ส่วนด้วย VI ได้ ก็คือค่านี้ เราก็เอาค่านี้ไปแทนเลยนะครับ มันคือ VO ส่วนด้วย VI ส่วนค่าด้านขวาคือค่าที่คำนวณจากการแบ่งแรงดันเนาะ ก็คือตรงนี้ R1 R1 ขนาด R2 ขนาด RIB ตรงนี้ R1 ขนาด R2 ขนาด RIB ก็คือค่านี้นั่นเอง ก็คือค่า RI นั่นเอง ซึ่ง RI มีค่าตามนี้ ก็เอาค่าตรงนี้แทนเข้าไปใน RI ก็จะได้ค่าตามนี้ ที่เหลือก็คือบวกด้วย RS RS ขึ้น 10,000 ก็คือวงจร RS คือตรงนี้ กดเครื่องคิดเลขเข้าไปก็จะได้ผลลัพธ์ตามนี้เอาไปตอบได้เลยครับ ก็คือค่าของ AVS นั่นเอง